สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ DIXUT Gaming ครับ อยู่กับเกม Ragnarok X Nextgeneration นะครับ วันนี้เราจะมาดูชุด costume อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่เหมือนกันก็คือเป็นชุดน้องหมาฮัสกี้นะครับ เรามาดูที่ชุดแต่งกายนะครับ ไหนไหนอ่าชุดนี้นะครับ อ่ารางวัลประทับใจจาก Ingael นะครับเดี๋ยวหมวกก่อน มันคือมันมีหมวกด้วย มันเป็นเซต อ่า เซตนี้ อ่าตุ๊กตาฮัสกี้นะครับ ก็คือเป็นชุดคอนะครับทั้งชุด ก็คือวิธีการง่ายๆเลยก็คือเราต้องมาเปิด ความประทับใจกับ Npc ตัวนี้ เออ ตัวเนี้ย คือเราต้องมาเปิด โดยวิธีการเปิดเนี่ย มัน มันไม่ได้ง่ายเหมือนตัวอื่นเลย ก็คือสิ่งที่มันต้องการอ่ะ มันใช้เป็นของขวัญ ที่ drop จากหมานะครับ อ่า ลูกตาของราชาหมาป่านะครับ ชิ้นนี้นะครับ ถ้าสังเกตว่าแพงมาก โอเค เรามาดูว่ามีตัวไหน drop บ้างนะครับ มี Baby Desert Wolf Desert Wolf แล้วก็ Wolf นะครับ สามตัวนี้ที่ drop ถ้าใครจะไปล่ามาขายหรือมาแลกชุดก็ได้นะครับ อ่าอันนี้เราก็จะมา test เริ่มจาก เราซื้อเลย เออ หาเงินมาเพื่อซื้อแล้วมา test หนึ่งเม็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า ได้ละหนึ่งเม็ดนะครับ จากนั้นก็ อืมลือกันว่าไว้ทำชุดวูฟ พ่อค้าในเมืองที่กำลัง เออเดี๋ยวก่อนนะ ทำยังไงอ่ะ มันจะให้ยังไงได้อะครับ
想体验变美丽的魔法？想体验变美丽的魔法吗？
ก่อนนะ อ๋อ นี่ไง มันกดใช้ โอ้โห เกือบแล้วนะ ขายไม่ได้นะ <laughs> ในเมืองที่เราอ่ะ กดใช้ อ๋อ ใช้ กดใช้ แล้วก็จะได้รับ quest โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวมาดู quest กันนะฮะ อ่า เป็น quest event อันนี้นะ โอ้ย ไม่ใช่อ่ะ โหลไงอ่ะ เดี๋ยวก่อน อ่า นี่ อันนี้ประทับใจของ Ingael นะครับ Ingael อันนี้เป็น quest event น่าจะเป็นอีเวนต์ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ อ่า คือเราเราได้ไออันนั้นมาแล้วอะเรากดใช้งานนะ ไอหินหินเมื่อกี้ลูกตาของราชาหมาป่า กดใช้งานปุ๊บส่งมอบแล้วมันก็จะเป็นคุย quest มันจะขึ้น quest ตรงเนี้ย อืม พอคุย quest เสร็จแล้วรอบหนึ่งอ่ะ มันจะขึ้นลูกตาของราชาหมาป่าตรงนี้ แล้วลองส่งมอบ อ่า เรียบร้อยนะครับ ส่งอีก
想体验。
เรียบร้อยครับ แล้วไปคาบ Desert Wolf นะครับ เพื่อไปรับ Solid Wolf Pelt เสียงหายไปแป๊บหนึ่งอะ <laughs> แล้วเราจะสู้ไหวไหมเนี่ย monster น่าจะเวลห้าสิบ ลูกธนูก่อนเลยที่ต้องมี skill ต้องเตรียม ห้าชิ้นนะครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ไหมได้อยู่แปลว่าไม่ได้ปะ มันกัดแรงนะ ไม่ดีละ ไม่ดีละครับ ไม่ดี ขอแค่ห้าชิ้นครับ อาจจะไม่เหมาะกับการมาแรกๆนะ quest นี้ โอ้โห ยังต้องยิงอีก Desert Wolf หมาหมู่ชัดๆ ตาบอดทำให้มิด ตาบอดทำให้มิด
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่ไหว ไม่ไหวบอกไหว ไม่ไหวก็คือไม่ไหว ไปใหม่ครับ อย่าไปยอม ก็คือไอ้ quest อันเนี้ย เอาจริงมัน เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ถ้าเกิดทำได้ไวที่สุดก็ ก็ดีไง ถ้าเกิดมีของแล้วรีบส่งแล้วมันทำได้ไวที่สุดอ่ะ มันก็ดี เพราะว่าเราจะได้ ส่งของขวัญให้กับ Npc ได้ เพราะส่ง ได้ตามเป้าแล้วมันก็จะได้ชุดมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิด เราส่งแบบช่วงหลังๆแบบใกล้ๆห้าสิบตอนที่เราไปตีมอนไหวเงี้ยมันก็จะช้าไง แต่มันก็ได้เหมือนกันแหละสำหรับ ไม่รีบไม่ร้อน เพราะลูกแก้วกว่าจะได้มามันก็ไม่ง่ายเหมือนกันแหละ โอเคก็คือว่า ไอ้ quest อันเนี้ยคือเราต้องส่ง ค่าประทับใจให้กับ Npc อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราถึงจะได้ชุดมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ คือตอนนี้มันยังไม่เปิด <laughs> ยังไม่เปิดให้เราส่งของขวัญไง ซึ่งเรากำลังเดิน quest เหมือน ตอนที่เราเดิน quest กับกาฟา ก็คือมันต้องมีสาม quest เหมือนกันใช่ไหม คืออันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปหาจุดก่อน จุดที่มีคนนะฮะ คอยแจม ขอแจมเขาได้บ้าง มาเรามาถึง Npc พ่อค้าแล้วนะครับ เตรียมส่ง quest ครับ
想体验变美丽的魔法吗？想体验变美丽的魔法吗？
ส่งมอบ quest นะครับเรียบร้อย จากนั้นก็คุยกับพ่อค้าอีกทีหนึ่ง
想体验。
อะไรเนี่ย หาของเหรอ แต่ละที่ก็คือเดือดเดือดมอนเดือดเดือดดีที่มอนไม่โจมตีเราก่อนมา เออถ้าโจมตีเราก่อนคือลำบากมาก สบายสบายนะครับเก็บ สิบชิ้น เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ อ่าไปส่ง quest ครับ quest หนึ่ง quest สองเป็นการหาของกับ Desert Wolf นะครับ quest ที่สามก็คือเรามาเก็บต้นไม้ ที่ไซเปอรัสอ่าเก็บไซเปอรัส ที่อ่าข้างๆกิฟเฟนนะครับ โนวิด Npc ป่ะนะ โอเคครับ พอมาถึง Npc แล้วหลังจากที่เราทำ quest ไปนะครับ ก็ส่ง quest ได้เลย
想体验变美丽的魔法吗？
เรียบร้อย โหยอีกส่งของขวัญน่ะ ว้าว Oliver Wolf Headgear อ๋อ ได้หมวกหมามานะครับ ก็คือเป็นการเปิด เปิดครั้งแรกอ่ะ เหมือนเราส่ง gift เปิด quest เราก็จะได้หมวกหมากับเอ็น
想为你的装备附加些最纯正的魔力吗？
พีซี ตัวนี้นะครับ ถ้าอย่างเป็นกาฟาเราก็จะได้กล่องที่เป็น กล่องสวบ <laughs> Npc กาฟาเราจะได้กล่องสุ่ม บูปินหมวกมาหนึ่งอัน แต่อันนี้เราจะได้เป็นหัวหมานะครับ ส่งมอบ อ่า รับ อ๋อมันเป็นของ quest นึกว่าเป็นของที่ให้เราโห แอบดีใจ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
Yeah, boy.
想体验变美丽的魔法吗？想体验变
ตรง ความมั่นใจในการแคนอ่า อ้าวได้เหมือนกันนะครับ อืม ได้ได้บูปินมาเหมือนกันนะครับ ก็คือกาฟาที่เราทำ quest เพื่อเปิดการส่ง gift ตอนนี้พ่อค้าก็มีละส่ง gift
想体验变美丽的魔法吗？
อ่าคือการส่ง gift เปิดแล้วตอนนี้
想体验变美丽的魔法吗？
ครั้งแรกในการเปิดในการส่ง gift ได้เนี่ย ก็คือจะได้กล่องบูปินนะครับ เหมือนกันละสอง เอ็น พี ซี นะครับ ตัวแรกก็เป็นกาฟา ตัวที่สองเป็น Ingael เป็นเป็นพ่อค้าที่ gift นะครับ เป็น quest ที่ทำชุด ชุดหมาฮัสกี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแล้วกัน มันไม่เหมาะไหมอ่ะ มันน่าจะได้ดิปปะอันนี้ขอเช็คก่อน ได้ของมาเราก็ต้องลองอะเนาะ ไม่ใช่อันนี้ต้องอันนี้ P damage โอโอเค ก็ถือว่ามีประโยชน์นะ ลองดูหน้ากากดิ อืมธาตุไฟนะเอาถึงติดธาตุไฟนะ อืมอ่ะเอาไว้เลือกใช้ได้ เอาไว้ทำ อ่ะส่งกิฟต์เลยนะครับ
想体验变美丽的魔法吗？
กิฟต์ก็จะเป็นใช้หินโทปาสนะครับห้าชิ้น จะได้ชิ้นแล้ว สองจุดห้า นะ ขึ้นหัวใจเลยนะฮะ อ่าหลังจากที่เราส่งค่าประทับใจตอนแรกไปนะครับ เป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้ก็คือวันสุดท้ายที่เราจะมาส่งให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากหายไป ห้าหก วันนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ชุดฮัสกี้ไหม เตรียมส่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ รับ quest ประทับใจ Ingael อกหัก
想体验变美丽的魔法。
โอเค เอ้ยยังมี quest อีกเหรอ อ่ะโอเค ก็คือเราส่งค่าความประทับใจครบแล้ว เราก็ไปเดิน quest ตามที่ เอ็น พี ซี ขอแล้วกัน ไอเราก็นึกว่าจะได้ของเลยนะฮะ รอดูว่ามันจะมี quest อะไรอีกไหม อ่า ไปตีอะไรเนี่ย ขาดเหล้าไม่ได้ไปยังมายอนทางใต้เพื่อตามหาโคจิ ไปนะครับ เป็น quest ที่ <laughs> ใช้เวลาอยู่นะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่ะพอมาถึงแล้วนะฮะ
想体验变美丽的魔法吗？
อันนี้ น่าจะเป็น quest สุดท้ายเลยไหม
想体验变美丽的魔法吗？
ส่งมอบ เหล้านะครับเหล้า
想体。
อุ้ย โอ้ยยังไม่จบอ่ะ ไปฆ่าวิสเปอร์อีก โอ้โห อย่าบอกนะต้องทำทั้งสาม quest ตอนนี้กาฟาก็ กาฟาก็ครบแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวนี้ก็จะโหลดไวขึ้น ส่งกิฟต์ให้กับกาฟาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่ะ ส่ง quest ครับ
想体验变美丽的魔法吗？
เรียบร้อยไหม
想体。
เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ทำไมมีแต่หางอะอู้มีหางด้วย นึกว่าได้แค่เสื้อกับหมวก มาเราเรามาลองใส่ดูนะครับ เอาเข้าตู้เสื้อผ้าก่อน เพราะว่ามันไม่ได้ค่า status เราเราจะใส่ของที่เป็นค่า status ในนี้ แต่ว่าเราจะโชว์ของ เอ่อ ในของตู้เสื้อผ้า เรามาดูกันนะฮะปึ๊บ ตู้เสื้อผ้า Husky Husky Head สวมใส่ หัว ชุดแต่งกาย Husky สุ สวมใส่ อ้อ อ้อ หลัง อ่ะ หาง นี่ เคป โอ้ my god สวมใส่ โอ้ เรียบร้อยครับ หล่อ น่ารัก โซเคล อือหื เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ quest ชุด costume ฮัสกี้นะครับ ก็คือ ต้อง มาทำนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาทำได้ หรือว่าหาของ drop ได้ก็มาทำ หรือว่าจะเอาไปขายก็ได้มันมีราคานะครับ โอเค ขอสรุปเลยละกันนะครับ ว่ายังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งตอน เซิร์ฟเวอร์ C นะครับ ก็วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ พลาดไม่ได้เลย คือช่วงนี้ก็จะพยายามเก็บข้อมูล ส่วนที่สำคัญสำคัญไว้ให้นะครับ ก็ยังมีเรื่องราวของรายละเอียดตัวละครอยู่อีกนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็เอาไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ